สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามากันที่บางแสนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะจะพาเที่ยวกัน บางแสนเนาะ นะครับ ตรงด้านหน้าทางเข้าหาดนะครับผม เราก็มาเดินชมหาดกันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะตอนเช้า บรรยากาศดีนะครับที่ริมหาดบางแสนนะครับผม นี่นะครับคนก็ช่วงเช้าคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ บรรยากาศหาดน้ำก็ ช่วงเช้านี้น้ำยังลงอยู่นะครับน้ำยังไม่ได้ขึ้นนะ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับผม กับ เนคุงวิศวกรบ้านนานะครับผม บรรยากาศชายหาดตอนเช้าๆที่บางแสนเนาะ ครับดูวิวนะครับวิว มีต้นมะพร้าวนะครับช่วงเช้าบรรยากาศ ก็ยังดีอยู่นะครับ ขยะก็มีบ้างครับตรงนี้ใกล้ๆหาดวอนนะครับผม จุดตรงนี้ใกล้ๆหาดวอนเลยไปหน่อยตรงนู้นจะเป็นหาดวอนนะครับผม ตรงนู้นหาดวอนนะครับ หาดวอนเนาะ ก็ช่วงวันจันทร์ พวกเต็นท์ก็ไม่ค่อยมีนะพวกไอ้ไอ้ร่มต่างๆถ้ามาบางแสนแนะนำให้มาวัน จันทร์อังคารพุธอะไรประมาณเนี้ยพฤหัส ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่อยากแนะนำให้มาเพราะว่าบรรยากาศจะคนเยอะแล้วก็มีแดดร่มนะครับ บรรยากาศความเป็นธรรมชาติไม่ค่อยมีเนาะ ถ้าเป็นช่วงวันจันทร์หรือวันอังคารอย่างเงี้ย อ่า บรรยากาศจะดีนะครับ นี่ครับดูดูดูวิวไปด้วยกันเนาะน่าเที่ยวนะครับน่าเที่ยว นะครับ ขยะก็มีบ้างนะครับฝาก ใครที่มาเที่ยวก็ ขยะที่ตัวเองสร้างก็ขอให้เก็บนะครับช่วยกันเก็บ ส่วนมากคนไทยส่วนใหญ่ก็ อย่างที่รู้ก็มักง่ายบ้างเนาะ ไม่ค่อยเก็บขยะปล่อยขยะนะครับ บอกว่าบางแสนสกปรกมีขยะขยะเกิดจากไหนก็พวกเราแหละครับไปเที่ยว เที่ยวแล้วไม่เก็บกันเนาะ ถ้าเที่ยวแล้วเก็บกัน บรรยากาศดีๆก็จะได้ทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันเนาะ นะครับดูบรรยากาศทะเลนะครับ ก็มีน้ำนะครับ จุดนี้ก็ สะอาดนิดนึงเพราะลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับ ก็คือน้ำลงมากนะครับดูครับ ดูบรรยากาศหาดทรายเนาะ หาดทรายด้านบนนะครับ ก็ค่อนข้างจะห่างจากในส่วนของ ถนนพอสมควรเนาะ ที่น้ำลงเนาะนะครับ เดินครับบรรยากาศ บรรยากาศคนก็ปะปายเนาะ ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ไม่ถึงขั้นน้อยเนาะ ก็มีคนเยอะอยู่นะครับ วันนี้เราก็พามา ชมบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ ตอนนี้เวลาประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งที่ชายหาดบางแสน นะครับ เป็นวันเช้าวันของวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็ คนก็ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่เนาะ นะครับ ดูบรรยากาศดู วิวนะครับ อาจจะมีในส่วนของ เอ่อเนคุงติดไปบ้างนะครับ ก็อย่าถือสานะครับ ก็ดูๆไปนะครับ ดูนะครับ ก็มีขยะบ้างเนาะ นี่นะครับ กินแล้วก็ช่วยกันเก็บเนาะ ถ้ามีขยะนี่ดูนะครับ ขยะ ถ้ากินแล้วก็ต้องช่วยกันเก็บเนาะ ถ้าไม่เก็บมันจะเป็นความสกปรก คนมาเที่ยวเป็นพัน ทิ้งคนละชิ้นก็พันชิ้นนะครับ ถ้าคนมาเที่ยวเป็นพัน เก็บทุกคนนะครับ หรือเห็นช่วยกันเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ขยะก็หมดไป บรรยากาศในทะเลก็น่าเที่ยวเนาะ ถ้าเราช่วยกันเนาะ นะครับ วันนี้ตอนเช้า เนคุงก็พามา บางแสนครับ น้ำลงเยอะมากครับ วันนี้ช่วงเช้าน้ำลงเยอะมากนะครับ หาดทรายก็ สำหรับบางแสนเองก็สีไม่ได้ เอ่อ สวยเหมือนแถวสัตหีบหรือว่าแถว พวกหาดทรายแก้ว นางรองนางรำพวกนั้น แต่ว่าก็ยัง ก็ยังโอเคพอได้ครับ ก็ซ้ายก็สีออกยังไง ออกน้ำตาลเนาะดำๆออกน้ำตาลดำๆเนาะ ออกค้ำๆหน่อยเนาะ นะครับ มาดูน้ำทะเลเนาะเพิ่งเดินมาถึงนะห้านาทีเดินมาถึงน้ำทะเลเนาะ โอ้นะครับ ตรงนี้น้ำลงเยอะมากเนาะดูจากเห็นภาพเห็นไหม อ๋อน้ำลงค่อนข้างเยอะมากลงมานะครับ นี่ครับ เริ่มนะ เราเริ่มลงมาใน น้ำทะเลแล้วเนาะโอเคนะ โอเคบรรยากาศก็น่าเที่ยวนะครับ ช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ ในการดูแลชายหาดบางแสนของเราเนาะเวลามาเที่ยว เราก็อย่าทิ้งขยะเพิ่มครับ ถึงไม่ถึงคุณไม่ไม่ได้ช่วยในการเก็บขยะนะครับ แต่ก็อย่าทิ้งเพิ่มนะครับ ช่วยๆกันไป คืออย่างน้อยที่สุดคือ เราไม่สร้างขยะ ให้บางแสนเนาะ แต่ถ้าให้ดีก็คือคนละชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะครับ อย่างผมขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บประมาณ สี่ห้า ชิ้นเนาะ อ่า เป็นการช่วย อย่างน้อย มันก็ได้นิดนึงนะครับ ไม่ได้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ช่วยๆกันไปคนละไม้คนละมือนะครับ เพื่อชายหาดของเรานะครับ ที่เราจะได้ใช้กันได้เที่ยวได้พักผ่อน นะครับ ทำดูวิวนะครับ ดูวิวหาดเนาะ ดูวิวหาดเนาะโอเค ภาพอาจจะหมุนนะครับโอเคนะครับ ดูวิวหาดเนาะอ่าก็มาเห็นหน้า อ่าคนที่พาเที่ยวบ้างเนาะ อ่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะ ผมจะพาเรา เดินชายหาดบางแสนกันเนาะ ไปกันครับผม เนาะ ค่อยๆไปกันที่ผมไม่ตัดต่อนะครับไม่มีตัดต่อนะครับ อ่าเดินไปด้วยกันล้วนๆเนาะ นะครับดูชายหาดไปด้วยกันค่อยๆค่อยๆชมกันนะครับบางคนอาจจะมาบ่อยหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยมาบางแสน ก็เชิญแวะนะครับเชิญแวะมาเที่ยวกันนะครับ เชิญแวะมาเที่ยวกันที่ชายหาดบางแสน ใกล้ๆกรุงเทพเนาะอยู่ชลบุรีเนาะ อ่า นะครับ ใกล้ตัวเมืองชลด้วยใครที่ทำงานในอมตะหรือมาเยี่ยมญาติแถวชลบุรีก็แวะมานะครับ ไม่ไกลมากแล้วก็อาหารก็ไม่แพงครับ แถวนี้เขาค่อนข้างจัดจัดสรรได้ดีครับผู้นำท้องถิ่นเขาก็โอเคนะเพราะว่า เขาดูเรื่องของราคาอาหารเขามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ น่ามาเที่ยว อาหารบางแสนไม่แพงครับผม confirm นะครับเพราะผมมามามาบ่อยนะครับก็ ราคาก็ กลางๆนะครับ ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ แล้วก็เราก็สามารถมาปูเสื่อนั่งเล่นได้หรือใครจะไปนั่งซุ้มนั่งร่มก็แล้วแต่นะครับที่เขามี เจ้าของพวกร้านค้าเขาจัดไว้ให้แล้วก็มี พื้นที่ที่เป็นลานให้เรานั่งเล่นกินเป็นครอบครัวกันก็ได้ มีทุกรูปแบบนะครับในส่วนของบางแสน เนาะ ฝากนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ นี่ครับดูวิวหาอ้าว ดูวิวอาจจะเห็นหน้า ผู้บรรยายเยอะเกินไปนะครับ ก็ดูวิวนะครับ ดูวิวด้วยกันนะครับ ขยะก็มีนะครับ ขยะก็เยอะเนาะ ว้าว ขยะ นะครับ ว้าว นะครับ ขยะอย่างเงี้ย กินแล้วก็ทิ้งเงี้ยนะครับ มันก็เลยสร้างขยะเนาะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเก็บไปทิ้งสองชิ้นเนาะ อ่า เนี่ย นี่นะครับ ผมก็เก็บไปทิ้งสองชิ้นเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ อ่า อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็ดูแลธรรมชาติไปพร้อมกับการท่องเที่ยวนะครับ อยากเน้นย้ำท่านผู้ชมนะครับ ให้ เวลาไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับนี่ครับ ผมก็ถือมาสองชิ้นนะครับ ช่วยไม่มากก็น้อยก็ยังดีนะครับ นี่นะครับ ไม่มากก็น้อย ถึงเราช่วยไม่ได้มาก ถือว่าเราได้ช่วยเนาะ อ่านี่ครับ จะเป็นต้นมะพร้าวเนาะ นะครับ เดี๋ยว บางวันเขาก็จะมาเก็บในส่วนของลูกมะพร้าวกลัวในส่วนของการร่วง ตกใส่นักท่องเที่ยวเนาะเก็บ ลูกมะพร้าวใบมะพร้าวก้านมะพร้าวเนาะ นี่ครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ก็น่าเที่ยวครับแวะมาเที่ยวกันนะครับผม ก็ ก็ไม่ได้ สกปรกนะครับก็หาดก็สะอาดเขาดูแลดีนะครับเขามีการเก็บขยะทุกวัน แต่ปัญหาขยะไม่ได้เกิดจาก ในส่วนของหาดเองแต่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาแล้วก็ ทิ้งขยะเรี่ยราดนะครับ ในส่วนของ เจ้าหน้าที่เขาก็ทำความสะอาดทุกวันนะครับ มีการทำความสะอาดนะครับก็ขอให้เราช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเวลาเรามาเที่ยวเราเห็น เราก็หยิบใส่ถัง หรือ อย่างน้อยที่สุดเราไม่สร้างขยะเพิ่มนะครับสิ่งที่เรากิน เรา หลังจากรับประทานเสร็จเราเก็บใส่ถุงนะครับ แล้วก็เอาไป ทิ้งลงถังนะครับช่วยๆกันนะครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับก็จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผม